สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเอ็มมีเรื่องน่าตื่นเต้นมาเล่านะคะเพราะว่าเมื่อ เจ็ด วันที่ผ่านมาเราได้ลองใช้ตัวนี้นะคะ CARe Glass Coating เคลือบรถของเราเนาะแล้วก็ขับรถไปตามปกติไม่ได้อะไรนะแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยฝนตกหนักมากแล้วเราก็มาเห็นรถของเรานะ วันนี้จะมาโชว์ให้ดูกันค่ะว่า นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะหลังจากที่ใช้ตัวนี้ไปแล้ว เจ็ด วันเนี่ยรถเนี่ยที่ไปโดนฝนมาหนักมาก ข้างที่ไม่ได้เคลือบเนี่ยลองมาสังเกตดูใกล้ๆนะคะ นี่แทบจะแบบวาดรูปได้เลย อย่างนี้เลย แต่ว่าข้างนี้นะที่เราได้ลงตัว GlassCoating เนี่ย สังเกตดูนะต่างกันชัดเจนเลยไม่มีฝุ่นเลย แต่ว่าอ่ะมาดูตรงนี้ อาจจะมีเห็นคราบน้ำบ้างนะแต่ว่าจับไปเนี่ยไม่มีฝุ่นจะไม่เหมือนกับตรงนี้ที่เป็นฝุ่นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วมันก็เล็กน้อยมากนะ แต่ว่าถามว่าเล็กน้อยเนี่ย ถ้าเราลองสังเกตเราเอาผ้าเช็ดมันก็ไม่ออกเพราะว่าน้ำฝนเนี่ยมันสกปรกมากเลย แล้วก็เป็นคราบฝังเหมือนกัน แต่ก็ไม่ซีเรียสถึงขั้นต้องไปล้างรถนะคะ เราก็เอาตัว CARe Glass Coating นะคะ ฉีดไปนิดนึง อ่า แล้วเราก็เช็ดออก ให้กล้องมาดูใกล้ๆได้เลย ตรงนี้เมื่อกี้ที่ยังมีรอยอยู่นะคะ ตอนนี้หายไปแล้วแค่นี้อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะคะ ลองดูนะ อ่ะเดี๋ยวนะ เอาผ้าแห้งเช็ด มองเห็นไหม เช็ดไม่ออก หลังจากใส่ CARe ลงไปเช็ดเกลี้ยงเลยแค่นี้นะคะ ก็เรียกว่าไม่ต้องไปล้างรถ ประหยัดค่าล้างรถไปได้เยอะมากๆ เพราะว่าต่อครั้งที่เราไปล้างเนี่ยสมมติไม่ดูดฝุ่นข้างในเนี่ยก็ครั้งละร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนะคะ ซึ่งมั่นใจว่าถ้าเราใช้ตัวเนี้ยเคลือบลงไปแล้วเราประหยัดค่าล้างรถไปได้ น่าจะเป็นสิบครั้งนะ ก็เป็นหลักพันแล้วนะ เกินกว่ามูลค่าตัว CARe ที่เราซื้อมาอีก รับรองว่าคุ้มค่ามากๆ ไปหามาใช้กันนะคะ